ตอนนี้นะครับก็เป็นขบวน ที่4นะครับเป็นขบวนที่4หมู่8บ้านดงแหลมนะครับขบวนฟ้อนรำนะครับก็กำลังร่ายรำ ในท่าที่สวยงาม ทีเดียวเลยนะครับ เป็นขบวนที่4หมู่8ดงแหลมนะครับดงแหลม หนึ่งเดียวผู้ไทยหนึ่งเดียวในตำบลหมูม่น นะครับ เป็นผู้ไทยหนึ่งเดียวในตำบลหมูม่อนนะครับ บ้านดงแหลมนะครับดงแหลมสวยงามมากนะครับสวยงามมากเป็นขบวนใหญ่ นะครับประกอบไปด้วย บั้งไฟผาแดงนางไอ่ขบวนฟ้อนรำนะครับ การละเล่นของพื้นบ้านนะครับ ชาวผู้ไทยนะครับชาวผู้ไทย สวยทีเดียวนะครับในชุดผ้าไหมสีเหลือง นะครับ สบายด้วยผ้าลายขิดนะครับ ผ้าลายขิดมวยผมทัดดอกไม้สีเหลือง โอ้โหนะครับน่าดูชมเลยนะครับน่าดูชม จากดงแหลมแล้วก็เป็นขบวนสุดท้าย ขบวนสุดท้ายหมู่ที่1นะครับขบวนสุดท้ายหมู่ที่1นะครับเป็นขบวนที่5นำโดยจักรีตาสาโรจน์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะครับสว่างตาสาโรจน์สอบตหมู่ที่1เตรียมได้เลยนะครับหมู่ที่1เตรียมได้เลย หมู่ที่หนึ่งเตรียมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นขบวนผู้ไทย บ้านดงแหลมนะครับผู้ไทยบ้านดงแหลม
เออเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
พุ่นน่ะ ปูหยาเนาะ ลูกหลานเอิ้นบ่ถูกดิถ้าบ่บอก
ถือกว่าย่าเอ้ยปูเอ้ยสิถือกว่าหวดนี่นะให้มา
ย่าคือปูเนาะคุณพ่อเจ้าของ
เป็นจะได้สร้างบ่นี่
ที่เจ้าของนา
ถือตาไม่
อ่ะ เป็นจังไดบาดนี้ย่าคือปูจ้า เบิ่งดูลูกหลานมาหาลูกหลานมาอีหยังเนี่ย
บ้ามาหยังอีกวะนี่ บ้ามาหยังอีกวะนี่คือหลายแต่เอายามใดก็บ่ถือบ่ต้องเนาะลูกหลานนี่
อยากถืองวดนี่ละย่าเอ้ย
มันเป็นค่าแนวค่าอยู่นี่ละ
อย่าให้มันฆ่าตัวย่างวดนี้ให้มันออก
บ่มีหมากมีผู้ให้กูเคี่ยวว่ะ
เออย่ามา
เอาลงมาได้บ่
จักเดียวบ่งจักดิ
มาพูด
หน้าเพิ่น
เอามาดูเอามาไหว
เสสังเพิ่นรอด เอา ย่ามา
ถ้านั่งแบบนี้เป็นหญ้าใช่ไหม
เออนั่งพับแม่นนั่งพับเพียบ
มาหาผู้ก็สิแม่นยาซ่อนเดี๋ยว
เออลูกก็เอามาให้อยู่หมากู้บ่ดี
อืม
ว่าย่าเอื่นมาหันหลาย
โอ้
เอื่นบ่ได้มาได้นี่
อืม อืมนี่ละ
ย่ามาได้นี่เนาะ
ยาคือเขียวทั้งอย่างเนาะบาดนี้
โอ้ก็อย่าง นะ
เอายางออก
เข้าปากแล้ว ยังได้ย่าดีใจบ่เห็นลูกเห็นหลานมา
หลายเสียแล้วมางามไรก็บ่ถือบ่ต้องยังค่ายังค่าแล้ว มานี่ก็บ่มีผู้ใดที่มาเฮ็ดมาทำมาสร้างมาแปลงให้ คือต่อไปก็บ่มี ลูกเก้ก็เข้าใจ ไปก็เลย ลูกหลานก็บ่อยากหัวกลับนับซ่า งาแล้วกูมึง บ่อยากสนอกสนใจ บ่อยากสนอกสนใจ หาเงินหาคำให้เขาอยากกัน คือตอบลูกหลานอยู่นี่ละ ก็เลย บอกไปให้มันก้าวมัน
ครับ
มันถือมันต้อง มันดังตัวฟ้าตัวเมืองพุ่นละ ย่าสิให้จากนี้ต่อไป ให้ลูกหลาน สืบ เรียกสืบไป จนว่าสิออกพรรษาพุ่นละ
สาธุ สาธุ
ปีนี้
ให้ลูกถือเด้อ สิมาเฮ็ดอันใดก็ได้
บ่ ถือได้หลายก็ให้หน่อยกับเพียงต่อมา เฮ็ดหน้าตั้มผ้าเป็นรูปเป็นร่างไว้ เฮ็ดหยังกะจัง มันจิถือจิต้องอยู่ดอกงาให้บัด <laughs>
ย่าสิให้ตัวใดเนาะมื้อนี้มา
บ่มีไปไสมาไสหรอก คนเวียนยากก็คือนั่นละ แม่ตะเคียนเพิ่นก็อยากสร้างหอสร้างโฮง หาผู้ใดมาเฮ็ดมาทำให้ก็บ่มี บ่มีผู้ใดอยากมา ฟังมาแล้ว ถืกแล้วก็ไป ถืกแล้วก็ไป มีแต่ผู้เฒ่าอยู่นี่
ย่าก็ให้ลูกหลานมาตัว ตัวที่ได้สร้างหอสร้างโฮง <coughs> ตัวใดล่ะย่า
เพิ่นไปแล้ว แม่ตะเคียนก็ให้แล้ว เต็มที่แล้ว เขียนให้เขาไปแล้ว
เพิ่นให้แล้วบ่ ตัวนั่นบ่ ย่า
ให้
ตัวใดล่ะย่า
แต่ว่ามันก็จับเอาเด้อ มันบ่ถูกต้อง
ใส่ละ เด้อ สมุดแผ่นใหญ่ให้ย่าชี้ให้ตัว
มันถืกบ่
มันถืกบ่ตัวใด
ตัวใดล่ะย่า
ถืกกับพุญญา
ปู่ย่าตะเคียนให้นะ
ตัวใดสิถืก
ตัวใดตัวถืกย่า
ถืกตัวเนี่ย ถืก มัน 853 เด้อ
853
853 สัญญา
ทุบไป มันควมกัน
โอ้
มันบ่ถืก ให้ 42
เขียนอีกแป๊บนึง
ลืมลงไปหัน 42 บาดนี่
นี่ก็หันละ ให้ลูกให้หลาน คันสิบ่ให้ก็คือสิบ่ให้ติ ลูกหลานมาล่ะ ก็ให้ลูกหลานเข้าไป โชคไปหมานงวดนี่
เอ้ย มาดูเขียนใหม่นี่ ตัวใดก่อนย่าว่า
ย่าฮ้องดังๆ ให้นะจ้า สามโตตัวใด สองโตล่างตัวใดจ้า ฮ้องดังๆ ให้ลูกหลานนะจ้า
บ่ฮ้องดังหรอก มันสิดังเอาดอก
มันสิดังเอาดอก
ดังเอาดอก
ตัวใด
ดังก็แห้งเลยละ
สามโตตัวใดก็ค่ะย่า
853 เลขล่าง 42 นะ
853
สาธุ
ตัวละแสนป่ะย่า
853 ล่าง 42
เกิดมาทำเลย
เอา ใกล้ๆ กับเลขมักเบิกทรัพย์ป่ะนี่
อาจารย์เนี่ย
ว่าดี ให้ไผก็บ่มีผู้ใดมา โชคดีหาง่ายตัว กูดึงจองตูมา
อืม
น้ำบ้านน้ำเมี่ยงนี่ก็บ่มีผู้ใดมา สนใจเขาอยากได้ล่ะเขาก็ไปล่ะเขาก็แล้วแล้วไป มาอยากซ้ำเอาตาเลขล่ะก็ไป
แต่บ้านเพิ่นบ่สร้างซอยสิ
เอาเพิ่มเติมเข้ามามี42เท่านั้นพี่น้อง
ย่าให้
นี่เพิ่มเติมเข้ามา
อันนี้เป็นย่าจันสวย
ละพากัน ตั้งมกตั้งใจเอาแนวใดก็ได้ หาก็สิให้โชคให้ลาภละคันสิบ่ให้ก็คือสิบ่ นั่น มาถึงหม่องถึงทีแล้ว มานี่มันก็มาย่ำใดก็ผิดกะข้าว่าอยากมาเฮ็ดมาตั้มลูกหลานก็บ่มาปากมาเว้า บานี้ ถือต้องห้องข้อเลย แม่นถือหน่อยก็พากันมางมมาเท้าเฮ็ดให้แน่เด้อให้แม่ตะเพียนเนี่ยอยากเฮ็ดอยากทำอยากอยู่บ่มี <coughs> มองนั้นฝนตกฝนลงก็ให้ย่อยน้ำยางอยู่น้ำล้อมอย
ให้ตรงๆเด้อปู่ย่าเอ้ยอย่าให้ขึ้นให้ลงเด้อ
ว่ามันสิตรงอยู่นั่นละ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณย่าจันหอมนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ คุณย่าจันหอมให้แนวทางมานะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ 385 2 ตัว 42 นะครับก็อย่าลืมตัดวินวิน 2 ตัวด้วยครับเด้อสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอโชคโชคมันหมานสวัสดีครับ มาบุญครับ